รอบสุดท้ายละ มา แม่ง หลุดอยู่นั่นแหละ รอบนี้ไม่นอนหน้าพัดลม ดูซิมันจะหลุดให้อีกไหม เออ ชีวิตแต่ละวัน หวังว่ามานอนหน้าพัดลมแล้วมันจะเย็นให้นะโทรศัพท์ อุ้ยตายไว้กรีดเลือดเหลือ2โอ้โห เสียงมันคนเสพเกิน ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ นบ เราจะยังไม่ลงไป ที่ข้างล่างนั่นเด็ดขาด สับสวิตช์ แล้วก็ขึ้นไป ข้างบนนี้ถูกเปล่าวะ อะ เกมนี้แม่งอันตรายวะ โอ้ไม่นะเงินกู แต่ แต่ I give you with for you สอง ไม่รู้ว่าแปลไม่ได้อ่านไม่ออก อะ เออ โอ้แถวนี้แม่งอันตรายว่ะ อืม เดี๋ยวคือรอแป๊บนึงกลัว skill ก่อน Theแล้ว we who we make you might have a long way strong to you you can look to off เป็น อ่า ตาแทบบอด ได้มาแล้ว skill ใหม่ มึงเจอกู ตาย อุ้ยเฝ้าของดีไว้อยู่นี่หว่า อืม ดักงี้เหรอฮะ ปล่อยกู อย่า ที่ไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวกลับไปฮิวก่อน มาซื้อแผนที่ครับ
Nieshkares.
อ่า จึ๊ก 70เออดี
Pushanka.
เอาล่ะได้เวลาไปหานอน เอเบส เออ อ้าว เอ้า แตก ถ้ามันยังหลุดอีกนะ เฮ้ย อันนี้ อีหลบได้ อุ้ย นี่ไม่โดน รอ ตอนนี้รออย่างเดียว เอาแล้วเฟส3คือแค่นี้มันยัง นานกูว่าแล้ว ไอ้น้อง เฮ้ย มาใหม่ดิ หิว สมาธิ สมาธิ ตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ โอ้ยเหี้ยเกือบตาย เอาจริงแล้วมา แม่ง เฮ้ยชีวิต บั๊กอะไรอีกอะ มันไม่มีปรับลดเอฟเฟกต์เลยเหรอ มา รอบสุดท้าย ถ้าแม่งหลุดอีกกูพอไม่ไรละ กระโดดไม่ติดเจริญ แล้วจุด โทษหน้ารำคาญแล้วมันก็กลับมาอีกแล้ว เฟสสุดท้ายแล้วมะ เกือบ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  หิว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เย้ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว ยิง ไปไหนอะ สาธุอย่าหลุดนะไลท์อย่าหลุดนะ ที่ไหน โอ้ สัมผัสได้ถึงความแหลก เสียงอะไร Come sure we need our walking อะไร เย้ ปลดล็อกนอนแล้ว ตื่นตื่นฮอนเน็ตตื่นตื่นตื่นฮอนเน็ต เย้ ได้นอนมาแล้ว ก็เก็บไว้ก่อนเอาไว้ทีหลัง ไม่เดี๋ยวตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ โรซารี่อยู่66อะไร นะ ไม่ไปฟาร์มก่อนแล้วกัน ปลดล็อกพื้นที่ใหม่ เย้ เร็วๆเร็วๆ ทำไมมันขยันหลุดอย่างนี้ ทำไมมันขยันหลุดอย่างนี้ ไป กัน ต่อ แม่งเอ่ย โอเค 70 กลับไปซื้อของ ตาดาตาดาตาดาตา วิ่งยาวๆครับ แต่ ดีละ ไปที่บน